สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำ ผักเขียวคั่วนะคะ วัตถุดิบมี ใบตำลึง ยอดผักตำลึง แล้วก็มีผักบุ้ง มีมะเขือพวง มีพริกขี้หนู มีมะเขือเทศนะคะ แล้วก็หอมแดง เครื่องปรุงก็มีน้ำมัน มีเกลือ มีชูรส แล้วก็มีถั่วเน่านะคะ วันนี้มา ทำผักเขียวคั่ว กินกันค่ะ มีแน่ก็โมเธอมาลวก เลยจ้ะสลามลวกมีมาลวกโอ้ยกระดาษเตออันนี้เมียนตรุย อันนี้ว่าเองนะจ๊ะแล้วก็เมียน ตรับ เมียนปิงปาเมียน ตีเลยจ้ะแล้วก็เมียน เครื่องปรุงก็เมียนคลายเมียน กุจอแล้วก็เมียนสกอร์ด้วยจ้ะ วันนี้ก็มองเธอมาลวกซีด้วยจ้ะ ออยบองโอนซี อารับเธอบ้านเธอก็เธอซีด้วยจ้ะไงแนวซีมาลวกเงยๆด้วยจ้ะนี่ เมียนโอ้ยกระดาษนี่มาลวกเมียนปียางก็ จ้ะ นี่นะคะก็เอากระเทียมกับพริก ไปตำ จะทำผักเขียวคั่วนะคะแล้วก็มี วัตถุดิบอีกอย่างหนึ่งก็คือ แคบหมูนั่นเอง แล้วก็ตั้งกระทะรอนะคะ เราก็ ก็โยกระติมนอง โยกระติมนองมาตีโต บกเลยจ้ะแล้วก็เมียน กระยำจรูก เพิ่มเติมหมู ดะอันนี้ก็ตั้งกระเทีย จำเลยจ้ะ นี่เครื่องปรุง มาทำผักเขียวคั่ว ตำเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำมันลงไปนิดนึง
ผักที่เราล้างไว้
ก็หั่นหอมแดงนะคะเตรียมไว้ แล้วก็หั่น มะเขือเทศ รอนะคะ หอมแดงนี่ก็ใส่ไปสองหัวนะคะ เมื่อกี้กระทะไฟแรงเกินไปปิดไฟไว้ก่อน หั่นมะเขือเทศค่ะ ใส่หัวเดียวเหรอภาษา
หัวเดียวพอ
มะเขือเทศอ่ะ
หัวมันใหญ่อยู่
แล้วก็ทำกันเลยนะคะ เปิดกระทะ แล้วก็ใส่ขมิ้นลงไปนะคะ ผงขมิ้นค่ะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศกับ หอมแดงนะคะ ที่เราซอยไว้ลงไป
ฮะ
ลองลองหน่อยน้องเออ ตั้งแต่ปีเสียงอะไรหัน
แล้วก็ใส่กระเทียมกับพริกที่ตำไว้ลงไปนะคะ
ชื่อ
แล้วก็คนให้เครื่องที่เราใส่ลงไปสุกนะคะ
ใส่ ผงชูรสน้อยในกับถั่วเน่านะครับ
นี่ก็ดะที่เองบกตุกไปจ้ะแล้วก็ เมียนปิงปอเมียนกระติมที่เองซอยตุก ดะก็ดะ ก็ เมล แล้วก็ใส่เกลือกับชูรสลงไปนะคะ เครื่องปรุง แล้วก็ถั่วเน่านะคะ ทางเองที่เฮาทาโอยกำดิงได้จามเมียน แล้วก็ดะ กรอบ
นิดหน่อยไม่สุก
แล้วก็ดะตึกแตกด้วยจ้ะ ไปเวียจะเอินเงย แล้วก็ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ น่ากินมากเลยค่ะทุกคน
ปิดฝาไว้ก่อนนะจ๊ะ ขออนุญาตจ้ะ
แล้วก็ปิดฝารอให้มันสุกนะคะ เนี่ยนะคะ เมื่อกี้ก็รอให้มะเขือแล้วก็เครื่องปรุงสุกนะคะ เราก็จะมาใส่ ผักที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้มีชะอมมาใส่ด้วยนะคะ แล้วก็มีผักบุ้ง แล้วก็มี มีตำลึงนะคะ แล้วก็ นี่สุกเรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่ลงไป อันนี้ก็เมียนมาลวกโมตินมวยด้วยจ้ะทางเขมรกี่เฮาทาโอเอ็มดิงได้เลยนี่ บาราดิงก็คอมเมนต์ปรำเต็กนี่อันนี้ ดะเตา ดะเจ้าเตาไอ้หมดเลยจ้ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ กระทะเราเล็กไปนิดนึง ถ้าเรามีงบประมาณเราจะซื้อกระทะมันใหญ่กว่านี้นะคะ อย่างที่วัดเขาใช้ อันนี้เล็กไปนิดนึง
นี่ไงถอยไงถอยนะถอยเนี่ย
ใส่ลงไปเต็มหม้อเลยนะคะ ถ้ามันยุบลงไปก็เหลือสักถ้วยหนึ่งค่ะ พอดี
ไว้ก่อนเถอะ
อันนี้เราก็เปิดฝาคนนะคะ คนผัก เมื่อกี้เราใส่ไปเต็มหม้อมันคนไม่ได้นะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้แป๊บหนึ่ง พอมันยุบตัวลงก็คนได้นะคะ คนไปเรื่อยๆ
ก็เดี๋ยวกินมันมันนะมามาไม่น่ะ เป็นอย่างนั้นนะ
อันนี้เราจะใส่อะไรไหมภาษา
เดี๋ยวอ่ะ
แค่หมูใส่ตอนสุดท้ายเหรอ
แถวนี้อ่ะ
เกินก็ก็ใส่ลงไป ไหมอันนี้ดะเตอไปเจริญเกินก็เว คนบานก็อันนี้เวีย แต่เคยก็คนบาน
มาดีนะ
อันนี้ดะก็ยอมจรูปปะ
ใส่ลงไปเลย
มาเธอบายผมคะเนียด้วยจ้ะ หกบายเธอใจหกบาย น่าอร่อยมากเลยค่ะ
กินแล้วล้างไว้
นี่ร้อยมันเข้ากันแล้วก็ปิดไฟ
มีดอกมัน
รับประทานได้เลยนะคะ ก็คือเสร็จแล้วนะคะ ใครที่ติดตามคลิปนี้ก็ขอ
อืมน้ำมันเหลือนั่น
กดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ การทำ กับข้าวแบบบ้านๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
นางคนนี้ตายเลย
อันนี้ก็ปรุงรสเพิ่มนะคะ
ลุงแดงอะไรลุงแดงนะซีรีส์ลุงแดง
อันนี้ก็ โคผักเขียวนะคะ โคผักเขียวกิน แล้วก็ใส่แค่หมูป้า แล้วก็เฮ็ดยาวเรียบร้อยอ่ะมีผักแค่เบ้ผักกำจ้อแหน่ ผักหายใส่ล่อเรียกัน แล้วก็ใส่มะเขือ มะเขือพวงก็ใส่ ใส่ลงกะ แล้วก็ป้อยาวก็ ตักใส่หวานที่เราเตรียมไว้ แล้วก็กินข้าวนะคะ อันผงเครื่องก็มีชิงโฉยเก๋อมันก็ถั่วเน่า เสร็จแล้วก็ตักใส่จาน พร้อมเสิร์ฟรับประทานได้เลยนะคะ ก็ เตรียมตัวกินข้าวกันค่ะ
โง่เหลี่ยงโง่เลยอ่ะ
เอาเอาเอาจานใส่จานเฉยสวยตั้งเกี่ยมหน่อย
ไป โอ้ย
นี่นะคะก็เป็นเสร็จเรียบร้อย นี่ตาหน้าตาของผักเขียวคั่วนะคะ เป็นที่เสร็จเรียบร้อยไปรับประทานได้เลยค่ะ ใครที่ดูคลิปนี้ก็ขอกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งแชร์
มันก็เลยกินกันนั่นน่ะ มันก็เลยลืมกัน
คนละหนึ่งคอมเมนต์ คนละหนึ่งไลค์นะคะ เพื่อเป็น กำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปค่ะ
เฮ้ยถ่ายกันนะ เฮ้ยถ่ายกัน
ขอบคุณค่ะ